กลับมาในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งค่ะฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวนี้ก็คงอยากจะส่งต่อความช่วยเหลือไปให้กับครอบครัวของน้องจันค่ะน้องจันนั้นนะคะอายุเพียงแค่สิบห้าปีเท่านั้นค่ะแต่ว่าน้องต้องดูแลแล้วก็แบกรับภาระของครอบครัวนะคะเนื่องจากครอบครัวของน้องนั้นมีอยู่ด้วยกันสามคนค่ะหนึ่งคือตัวน้องเองค่ะอายุสิบห้าปีเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะในขณะเดียวกันต้องดูแลคุณยายที่พิการค่ะ คุณยายอายุแปดสิบปีแล้วนะคะและก็มีคุณอาอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นโรคดาวน์ซินโดรมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะทุกๆวันทุกๆเช้าน้องจะต้องรีบตื่นแต่เช้าตรู่ค่ะเพื่อที่จะออกไปหุงหาอาหารให้กับทั้งสองท่านนี้แล้วก็ไปเรียนค่ะหลังจากนั้นทุกห้าโมงเย็นก็ต้องรีบกลับมาเพื่อที่จะมาดูแลทั้งสองคนในครอบครัวนี้นะคะถามว่าคุณพ่อของคุณน้องไปไหนหรือแม้แต่คุณแม่ไปไหนก็เลิกลากันไปตั้งนานแล้วนะคะทำให้ทุกวันนี้ภาระต่างๆที่อยู่ในครอบครัวนี้น้องจันวัยสิบห้าปีต้องเป็นผู้ดูแลวันนี้เราอยากจะสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะดูจากสภาพบ้านดูจากเรื่องราวชีวิตของน้องแล้วคุณผู้ชมจะส่งต่อได้ทางช่องทางไหนติดตามกันได้เรื่องราวของน้องจันวัยสิบห้าปีที่จังหวัดลพบุรีในคนบอกข่าวค่ะ
บ้านพักหลังเล็กที่ปกคลุมด้วยแผ่นสังกะสีอยู่ในสภาพทรุดโทรมตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลยางรากอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีเป็นที่พักอาศัยใช้กันแดดฝนของครอบครัวนายวิหารประกามาศหรือน้องจันวัยสิบห้าปีเด็กชายยอดกตัญญูที่พักอาศัยอยู่กับยายวัยแปดสิบปีมีความพิการตาบอดมาตั้งแต่เกิดและอาหรือนางอาอึ่งประกามาศวัยสามสิบเจ็ดปีที่ป่วยเป็นโรคดาวน์ซินโดรมช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ทำให้ภาระและหน้าที่หัวหน้าครอบครัวตกอยู่ที่น้องจันเพียงผู้เดียวที่ต้องดูแลทั้งสองชีวิตมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบหลังจากถูกพ่อแม่ทอดทิ้งให้อยู่กับยายเพียงลำพัง กิจวัตรประจำวันทุกเช้าจันต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่ก่อนทุกคนในบ้านเพื่อเตรียมหุงข้าวทำอาหารให้อีกสองชีวิตได้กินก่อนจะออกไปโรงเรียนและต้องรีบกลับจากโรงเรียนทุกห้าโมงเย็นเพื่อมาดูแลยายและอาในบางครั้งไม่มีเงินมากพอที่จะซื้ออาหารมาเลี้ยงดูคนในบ้านได้จึงต้องไปขอข้าวสารจากเพื่อนบ้านในละแวกมาช่วยพอประทังชีวิต นางรักประกามาศผู้เป็นยายเล่าให้ทีมข่าวฟังว่าน้องจันเป็นเด็กไม่ค่อยพูดไม่ค่อยร่าเริงค่อนข้างเก็บตัวแต่ไม่เคยมีนิสัยเกเรอาจเป็นเพราะต้องแบกรับปัญหาชีวิตในวัยที่ยังน้อยเพราะต้องคอยดูแลยายและอาที่มีความพิการจึงทำให้ขาดสีสันช่วงเวลาวัยเด็กไปไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นราวคราวเดียวกันคนอื่นๆทุกวันนี้เห็นหลานต้องเหนื่อยแบกรับภาระเพียงลำพังทำให้รู้สึกสงสารแต่ไม่สามารถช่วยอะไรได้
ไม่เคยพูด ก่อนว่าถามก็นั่งเฉย ถึงเวลาก็เดินโรงเรียนมาก็มาเขี่ยมาเข่าล่างถ้วยทำเสร็จแล้วก็มานั่งเรียนโทรศัพท์มาพูดกับไผดอกตีตีห้าหุงข้าวทำอะไรเรียบร้อยก็อาบน้ำไปโรงเรียนเขาไปกินเนาะ กินต้องนมไปละกองไปโรงเรียนจะกินไม่กินก็ถามกินเขาไม่รู้ กินก็บางจะกินไม่กิน หายไปโรงเรียนประมาณละสี่สิบบาท สงสารเราจะลองไห้สงสารหลาน
ขณะที่น้องจันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายชั้นปีที่สี่โรงเรียนแห่งหนึ่งภายในพื้นที่ตำบลยางรากจังหวัดลพบุรีทีมข่าวพยายามพูดคุยกับน้องจันถามถึงทิศทางการใช้ชีวิตหลังจากเรียนจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายน้องจันบอกว่าตั้งใจจะหางานทำไม่ต้องการศึกษาต่อเพราะต้องการหารายได้เพื่อมาเลี้ยงดูยายและอาด้วยชีวิตที่มีภาระจึงเป็นเหตุผลให้เกิดข้อจำกัดในการใช้ชีวิตและการตัดสินใจเพราะไม่สามารถทอดทิ้งอีกสองชีวิตได้ นายสุทัศน์นันโทปลัดอาวุโสอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีกล่าวว่าเบื้องต้นทางอำเภอโคกเจริญมีการเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวน้องจันด้วยการลงมาช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกสร้างทางเดินเข้าบ้านให้เพราะเดิมทีเป็นพื้นที่ป่ารกและหากในช่วงฝนตกการเดินทางเข้าออกก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนอกจากนี้ยังนำข้าวของเครื่องใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมาให้เพื่อพอบรรเทาความเดือดร้อน
ในครอบครัวนี้ย่าก็ตาบอดมาประมาณยี่สิบปีแล้ว แล้วก็ยังมีอาอีกคนหนึ่งซึ่ง ผิดปกติทางทาง ทางสมองทางปัญญาซึ่งซึ่งเป็นลักษณะดาวน์ซินโดรม คนที่สมประกอบคนเดียวก็คือน้องน้องน้องจันเนี่ยนะก็ต้องดูแลชีวิตของคนอีกสองคนทางนายอำเภอก็เห็นว่ามาดูในในพื้นที่บ้านเนี่ยก็เห็นว่าทางเข้าออกลำบาก ก็รวบรวมเงินนะครับเงินส่วนตัวของท่านนายอำเภอส่วนหนึ่ง แล้วก็เงินของชาวบ้านในพื้นที่ทำทางเข้านะครับเรียนต่อจบม หก ต่อวิชาชีพหรือต่อปริญญาเขาคงฝัน แต่ภาระผูกพันในหน้าที่ของเขาเขาต้องดูแลคน ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถึงสองคนที่เราช่วยได้ก็คือช่วยวิถีชีวิตความเป็นอยู่เขาให้ดี
จันเด็กชายยอดกตัญญูรายนี้แม้มีชีวิตที่อาภัพต้องเผชิญกับสภาพความเป็นอยู่ที่ลำบากแต่กลับมุ่งมั่นไม่ย่อท้อรู้จักหน้าที่และความรับผิดชอบต่อตนเองรวมถึงครอบครัวและไม่เคยรู้สึกน้อยใจต่อโชคชะตาที่ต้องมีชีวิตความเป็นอยู่ที่รันทดแต่กลับขอต่อสู้เพื่อเลี้ยงดูอีกสองชีวิตนี้ต่อไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ คนบอกข่าว ทีเอ็นเอ็น ช่องสิบหกรายงาน
ได้ฟังเรื่องราวของน้องจันแล้วนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเองก็คงอยากจะส่งต่อธารน้ำใจมาให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวได้เช่นเดียวกันนะคะน้องจะได้มีชีวิตความเป็นอยู่เหมือนกับเด็กทั่วๆไปค่ะเพราะทุกวันนี้นะคะตัวน้องเองเนี่ยก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยพูดจากับใครอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคิดมากแล้วก็อยากที่จะให้ความช่วยเหลือครอบครัวนะคะจนกระทั่งน้องเนี่ยทั้งๆที่อยู่ในวัยเรียนกลับมีแนวคิดและความคิดว่าอยากจะลาออกค่ะไม่เรียนต่อแล้วอยากจะหางานทำเพื่อนำเงินที่ได้มาจุนเจือครอบครัวนั่นเองนะคะสิ่งหนึ่งวันนี้ที่เราทุกคนในสังคมจะช่วยกันได้ค่ะช่วยกันส่งต่อธารน้ำใจในหลากหลายรูปแบบนะคะเรามีช่องทางให้คุณผู้ชมได้ส่งต่อไปให้กับน้องจันและก็ครอบครัวดังต่อไปนี้ค่ะขึ้นให้อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเองสามารถติดต่อให้ความช่วยเหลือได้นะคะด้วยการที่จะส่งเป็นตัวเงินก็ได้ค่ะเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องนะคะไปที่คุณสุทัศน์นันโทปลัดอาวุโสอำเภอโคกเจริญค่ะก็ติดต่อไปได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด ห้า หก สอง สอง ค่ะพูดคุยกับท่านปลัดเลยนะคะว่าครอบครัวของน้องนั้นต้องการความช่วยเหลือสิ่งใดอย่างไรนอกจากตัวเงินแล้วเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้ในช่องทางไหนแบบไหนบ้างนะคะหรือจะบริจาคเป็นตัวเงินผ่านบัญชีของน้องจันเลยก็ได้นะคะธนาคารกรุงไทยค่ะชื่อบัญชี คุณวิหารประกามาศเลขที่บัญชีนะคะ เก้า แปด ห้า เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด นั่นเองค่ะเชื่อว่าความกตัญญูของน้องก็จะนำความเจริญมาสู่น้องนั่นเองนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมช่วยกันส่งต่อแล้วก็แชร์ข้อมูลนี้ไปช่วยเหลือน้องจันกันเยอะๆนะคะ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เราอยากจะมาสะท้อนให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะคะว่าในสังคมเรานั้นยังมีอีกหลายท่านค่ะที่ต้องการรอคอยความช่วยเหลืออยู่นะคะเพียงแค่ว่าเราทุกคนนั้นให้โอกาสกับพวกเขานั่นเองค่ะ